คุณจะกลายเป็นสิ่งที่คุณต้องการได้อย่างไร เพราะคุณจะไม่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการ จนกว่าคุณจะเป็นในสิ่งที่คุณต้องการแล้ว เช่น ถ้าคุณต้องการเป็นคนที่มีสุขภาพดี คุณก็ต้องมองเห็นว่าคุณมีร่างกายที่แข็งแรง คุณจะกลายเป็นสิ่งที่คุณต้องการได้ยังไง ด้วยการสั่งจิตตัวเอง ซึ่งเป็นการสั่งจิตแบบองค์รวม ซึ่งมีด้วยกันอยู่สามอย่าง คือ หนึ่ง เป็นภาพที่ทำให้คุณเกิดความรู้สึก ต้องเป็นภาพแบบวิดีโอนะคะ ว่าภาพที่คุณอยากให้คุณเป็น คุณเป็นแบบไหน เป็นสอง ท่าทาง ท่าทางที่คุณเป็นแล้ว คุณรู้สึกแบบไหน เพราะท่าทางจะส่งตรงสู่จิตใต้สำนึก สาม ข้อมูลดีๆที่คุณป้อนให้กับตัวเอง เช่นคุณคือวิศวกร คุณคือแพทย์ คุณคือหมอ คุณคือครู เมื่อคุณทำเป็นการสั่งจิตแบบองค์รวมแบบนี้ ภาพจะชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วจะส่งตรงสู่จิตใต้สำนึกมากยิ่งขึ้น แล้วสิ่งเหล่านั้นมันก็จะเกิดขึ้นเร็วมากยิ่งขึ้น ลองเอาไปเล่นดูนะคะ ได้ผลยังไงอย่าลืมทักมาบอกกล่าวเล่าให้ฟังกันบ้างนะคะ แล้วเราไปสร้างชีวิตดีๆด้วยกันค่ะ